ลอยกระทง เทคนิคสีเอกรงค์คืออะไรวิธีทำยังไงมาดูกันครับ ครูโย่ได้ร่างแบบลอยกระทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีการใช้สีครูโย่จะใช้สีโทนน้ำตาลนะครับ จะผสมไว้เป็นสามเฉดหลุมแรกจะใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ จะเป็นน้ำใสๆผสมสีใส่นิดนึง อันที่สองจะมีความข้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนอันสามก็จะมีความเข้มสุดนะครับ ได้สามเฉดทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดกับชิ้นงานของทุกคนแล้วนะครับ ว่าจะผสมสีเยอะมากน้อยแค่ไหนครูโยวาดในกระดาษ เอ สี่ เริ่มแรกจะลงน้ำในพื้นที่ที่เจาะเว้นให้เป็นสีที่มีความสว่างนะครับครูโยจะลงน้ำให้ชุ่มหนึ่งรอบก่อน โดยจะเน้น background ด้านหลังที่เป็นท้องฟ้าให้มันมีความสว่างในการแบ่งภาพนะครับ จากนั้นก็ใช้สีน้ำหนักขั้นที่หนึ่งคือที่อ่อนที่สุดนะครับ ลงจากข้างบนลงมา การที่เราลงน้ำก่อนมันจะทำให้สีมัน blend กันได้ง่าย เชื่อมต่อกันได้ง่ายนะครับครูโยใช้เทคนิคสีอะคริลิกนะครับอพอเราได้เป็นที่พอใจแล้วก็ใช้น้ำหนักสีขั้นที่สองเพิ่มน้ำหนักเข้มลงมา ขณะที่สียังไม่แห้งนะครับ มันจะเกลี่ยได้ง่าย นะครับ ลงไปก็จะเป็นไล่น้ำหนักจากเข้มมาอ่อนแล้วก็อ่อนสุดถึงข้างล่างนะครับ ทีนี้ส่วน background ข้างหลังครูโยก็ใช้สี น้ำหนักแรกก็คืออ่อนสุดลงรวมๆของภาพเว้นตัวภาพไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวภาพมีความโดดเด่นและสว่างที่สุด พื้นที่ที่ครูโยลงตอนนี้ก็คือเป็นน้ำนะครับ ส่วนน้ำจะรองพื้นด้วยสีบางๆ ใสๆก่อนหนึ่งรอบ เทคนิคจากการที่ครูโยลงวันนี้จะลงจากสีที่อ่อนแล้วก็ซ้ำเข้มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจะเข้มสุด สีเอกรงค์คืออะไร สีเอกรงค์ก็คือสีเดียวนะครับ เอกก็คือหนึ่งรงก็คือสี การใช้สีสีเดียวเล่นน้ำหนัก ไล่น้ำหนักเข้มอ่อนนะครับ นี้เทคนิคขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคลจะใช้นะครับ ส่วนที่ครูโยจะเน้นก็คือจะเน้นตัวภาพให้มีความเข้ม ก็จะใช้สีที่เข้มนะครับ ส่วนด้านหลัง background ก็จะเป็นสีที่อ่อนเพื่อที่จะเน้นระยะ ให้เกิดมิติในชิ้นงานนะครับ จะลงสีรวมๆก่อนในรอบแรกก็คือสี เฉดแรกคือเฉดที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มมาไล่ตัวภาพ ส่วนที่เป็นแสงเงาเราก็สามารถที่จะ ลงน้ำไว้ก่อนก็ได้ เพื่อที่จะไม่ให้สีมันมีความเข้มมากเกินไป นะครับ งานชิ้นนี้ครูโยจะไม่ใช้สีขาวเลย จะใช้น้ำสีเนื้อสีแล้วก็ เข้มสุดในการลงน้ำหนักขั้นสุดท้ายนะครับ ส่วนเทคนิควิธีการในการลงสีเอกรงค์นั้นขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะลงสีภาพรวมๆทั้งหมดก่อนทั้งแผ่นเลยโดยทับเส้นดินสอที่ร่างไว้ แต่ต้องเป็นสีที่บางๆเพื่อที่จะเห็นเส้นนะครับ หรือบางคนจะเป็นเทคนิคที่ใช้สีหนาเลยในขั้นแรกก็คือลงสีหนาๆนะครับ เสร็จแล้วก็มาร่างตัวภาพ ทับลงบนสีอีกที ก็คือใช้ดินสอที่เป็นสีขาวหรือสีที่อ่อน นั่นก็สามารถที่จะทำได้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ก็เลือกนำไปใช้เอาละกันนะครับ เทคนิคต่างๆ มีหลากหลายวิธีในการที่จะ สร้างสรรค์ผลงานให้ให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหรือว่า ด้วยความถนัดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้กำหนดตายตัวว่าต้องลงในสไตล์แบบนี้นะครับ ครับตอนนี้ครูโยก็จะเริ่มลงน้ำหนักที่สองก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย ก็จะเน้นตรง ตัวภาพตัวที่เป็นจุดเด่นนะครับ เริ่มจาก เสื้อผ้าอาภรณ์ของ ตัวภาพนะครับ ถ้าใครจะเพิ่มความละเอียดก็อาจจะวาด ลวดลายเสื้อผ้าไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ลงสีทับ นะครับ แล้วก็มาตัดเส้น ส่วนที่ เราจะเว้นสีให้มันอ่อนก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เว้นไว้ แล้วก็เป็นการเทคนิคการล้วงภาพ นะครับ ล้วงระบายสีไปเรื่อยๆ เวลาทำงานนะครับ มีเทคนิคในการทำ ถ้าเราต้องการที่จะ ให้มันเร็วหรือแข่งกับเวลานะครับ พยายามทำงานให้เป็นระบบนะครับ จากการลงสีตัวภาพก็ลงตัวภาพให้เสร็จ เสื้อผ้าคนก็ลงเสื้อผ้าคนไปให้เสร็จ สีนะครับ เวลาเราใช้ส่วนไหนที่มันเป็นสีเดียวกัน นะครับ ก็พยายามทำให้ครบจบกระบวนในตอนแรก นะครับ เวลาเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปก็จะทำไล่ไปทีละขั้นตอน มันจะทำงานได้ไวนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนทำจุด แต่ละจุดให้มันสำเร็จไปทีเดียวนั้นบางทีมันอาจจะช้านะครับ และจะไม่ทันกับเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้พูดถึงลักษณะเวลาเอาไปแข่งขันในการวาดภาพนะครับ ส่วนใหญ่จะกำหนดอยู่ในประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่การวางแผนของแต่ละคนว่าชิ้นงานขนาดนี้เราควรที่จะทำ รูปภาพประมาณไหน รายละเอียดแค่ไหน องค์ประกอบการจัดวางทุกอย่างนะครับ อยู่ที่การบริหารในชิ้นงานเพื่อที่จะให้ครบ จบทันเวลานะครับครูโย่เริ่มขั้นตอนตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นก็ยังคงใช้สีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นสีเข้มสุด ดูกันไปต่อเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ ให้ครูโย่ทำวิธีการสอนในเทคนิคต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ